หลังจากพากันต้าวกันนั่นล่ะในทีมงานน่ะนะกสิบ้านางชิวกันอยู่ตลาดนี่ล่ะมาหากินข้าวกินน้ำค่ะยายข่อยให้เจ้าเว้าไม่กินข้าวอีหลีติอื้อกินข้าวก็นี่เด้มาซื้อแมงทอดซื้อตั๊กแตนทอดซื้อก้อยกุ้งอยู่นี่เด้ <laughs> ข่อยว่าอันนี้มันบ่แม่นข้าวเด้นี่ข่อยว่าอันนี้มันเป็นกับแกล้มเจ้าคักๆเด้นี่อื้อแม่นอีหลีและนี่ก็สิได้ซื้อผู้สาวว่าติย่างกลับมาผู้สาวมานั่งเล่นน้ำเก๊กฮวยให้กันเลยก็ต้องซื้อน้ำเขาอุดหนุนน้ำเขานั่นล่ะย่างรอหาซื้อกับกอกกับแก้มย่างซื้อไปซื้อมาหญิงเอ้ยเต็มโต๊ะค่ะก็คือจังหวะนั่นล่ะระหว่างอาศัยรถเก๋งจิรเดชกลับมาจากโรงงานแม่นบ่ก็ได้ต้าวได้ส่วนนางเด้เฒ่ามื้อแลงไปนั่งชิวๆอยู่ตลาดบิ๊กฟู้ดใกล้บ้านเจ้าบ่เก่งกิรเดชวางได้หูบ่เฒ่าข่อยคือเขาพรรษาเออเอาเมียเธอมาแทนเอาไอ้แตงมาแทนสันดอกเพิ่นก็เลยมากับเชฟตันกับไอ้แตงนั่นล่ะฉันก็เลยบอกนางนั่นล่ะแม่นเจ้ากินน้ำเก๊กฮวยบ่ได้เจ้าก็ไปกินกับแกล้มตัวนางก็เลยว่าโอเคโอเคข่อยสิไปนั่งชิวน้ำเจ้าเพราะว่าโดนๆเจ้ามาเทียนี่ล่ะความน่ารักของเพื่อนชายหญิงอีเจอกับอีกาดเป็นแต่สร้างแต่สร้างเด้อมันสองคนพากันมักมานั่งเล่นผมมานั่งจับผมฉันตอนที่นั่งจับนั่งเล่นมันวางในหูบ่มึงผมมึงคืองามแต่อีกาดคือกันเอ้ยผมเอ้ยทำไมสวยจังแต่ว่าพอตามันไปนั่งน้ำกันเธอเบิ่งดูมันวางได้หูบ่พี่เจยหัวเอ้ยไม่ได้สระมาหลายวันแล้วเหม็นเหม็นอีเจยก็ว่าคือกันพี่ก็ว่าอย่างนั้นแหละกาดมาสั่นว่า <laughs> นี่สองคนนี่บ่ดีคักเด้อนินท่าเอ้ยในระยะเผาขนอีเจยนี่มึงก็บ่ดีคักแล้วมื้อนี้ฉันก็รับปากมู่ไว้เป็นมันเป็นหมอว่าวันนี้ใช่ไหมมันไม่ใช่ถิ่นเราเพราะว่าตลาดบิ๊กฟู้ดนี่เราไม่เคยมาเลยมาเป็นครั้งแรกนะนี่เฮาก็เลยพากันเว้ากันว่าวางใดหูบ่วันนี้ฉันจะมานั่งสวยๆนะฉันจะไม่เต้นฉันจะบ่ห้องโม่โปปีกย่างแท้กะสิโยกเบาๆคือจังที่เห็นว่าหันนั่นล่ะเฮาต้องคิดลุกเฮาต้องเก็บอาการเฮาต้องไว้เชิงเด้เฮาต้องมาดเพราะว่าหยังตีมองนี้มันไม่ใช่ถิ่นเรา
อีเจยกับผักกาดวางไดฮูบ่จะรอดูว่าซั่นว่าแลนี่เว้ายังบ่ทันได้ขาดคำนกกระย่างก็เริ่มโยกเบาๆค่ะเอาก็ดนตรีมันแบบว่าเร้าใจเนาะและมื้อนี้แม่นบ่เขาก็มีเกมให้เล่นเด้มีเกมให้เล่นจังไดว่าติเขาบอกว่ามาถึงตลาดบิ๊กฟู้ดเช็คอินพอเช็คอินเสร็จใช่ไหมสามทุ่มเขาจะประกาศผลถ้าแบบว่า Facebook ของใครมียอดกดไลค์ยอดวิวเยอะที่สุดก็คือรับไปเลยค่ะน้ำเก๊กฮวยหนึ่งปูว้ายเลขาของฉันพอได้ยินจังสั่นมันก็ทำหน้าที่เลยค่ะอีน้องเลขาผักกาดเอากับมันก็ดูแลเพจฉันคือกันเนาะฟ้าวเช็คอินทันทีเลยค่ะ <laughs> ก็มารอลุ้นกันเบิ่งเด้อสามทุ่มครึ่งเด้อฉันสิได้รางวัลนี่บ่แต่ว่าณตอนนี้สิ่งที่เว้าไว้วังหันลืมเบิดแล้วค่ะตอนนี้นั่งอยู่บ่ติดเก้าอี้แล้วค่ะน้ำเก๊กฮวยเข้าร่างกายความมักย้องก็บังเกิดณตอนนี้บอกเลยว่าเหมือนกับการได้มาปลดปล่อยคักๆนะแต่ละคนวางได้หูบ่อีนี่มันก็สิเก็บกดคักเนาะสูว่าซั่นว่า <laughs> ก็บอกแล้วความม่วนบ่ปานี้ไผเนาะโต๊ะข้างๆเขาก็บ่ค่อยลุกขึ้นเต้นได้หญิงตัดภาพมาที่โต๊ะพวกฉันจักอีหยังมาลุมกุมกัวอยู่สูน่ากลัวบ่คักแห่งแต่ฉันนี่บอกเลยว่าณตอนนี้นั่งเก้าอี้บ่ได้แล้วค่ะเก้าอี้อยู่ไสเก้าอี้อยู่ไสสะกดคำว่าเก้าอี้ไม่เป็น <laughs> แล้วระหว่างที่ถ่ายรูปลงเช็คอินแม่นบ่ก็มี เอฟ ซี มาลากากายหลายคนตามมาบักคักได้ได้หญิงมาทักทายกันอุ้ยดีใจบักคักนี่ เอฟ ซี แต่ละคนลูกเพจแต่ละคนถามหาเนาะดินแดนอยู่ไสฉันก็เลยเว้าขึ้นไผไผคือดินแดนดินแดนเป็นไผดินแดนเป็นลูกไผฉันว่าจังซี่ <laughs> ลูกเพจแต่ละคนหัวหล่อประสานเนี่ยเห็นบ่กินเล่นม่วนจนลืมลูกลืมเต้า
แล้วระหว่างที่ฉันถ่ายรูปเช็คอินแม่นบ่ก็มีนักร้องค่ะนักร้องในวงที่สิขึ้นร้องมื้อแลงนี่ล่ะเขาเจ้าก็เป็น เอฟ ซี ฉันเขาเจ้าก็มาคอมเมนต์วางได้หูบ่ยายดุดเจ้าอย่าฟ้าวเมียเด้อว่าซั่นว่าวงข่อยกำลังถ้าขึ้นเป็นวงที่สองข่อยสิร้องเพลงหมอลำให้เจ้าม่วนให้เจ้ายาวเลยนี่แม่นหยังนี่มันคือไปอยู่เทิงจอ
อีน้องเลขาผักกาดฉันมันทำถึงจริงๆจากนั้นเวลาสามทุ่มครึ่งประกาศผลค่ะมันสิไปไสรอดรางวัลนี่ดุจจ๋าพาแซ่บละเนาะได้ มียอดวิวยอดกดถูกใจใน Facebook เป็นอันดับหนึ่งค่ะแล้วบอกเลยว่าเบียร์ฟรีมันจะไปไสรอด <laughs> ระหว่างออกมาเอาน้ำหนักรองออกมารับรางวัลกะจักอีหยังนี่สูกลางปีกอยู่นี่จะแม่นมักย่องอู้คนอื่นเขาเลยสิมันใส่ระหว่างยางออกมาเอารางวัลแม่นบ่ เอฟ ซี ก็พากันยืนท่าได้ยืนท่าถ่ายรูปค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ข้างเจ้าพากันจัดขึ้นเนาะบอกเลยว่าม่วนบ่คักมาตลาดบิ๊กฟู้ดมื้อนี้ขนาดเป็นเที่ยแรกได้นี่หญิงที่ฉันมาตลาดนี่บอกเลยว่าบรรยากาศก็ยังอบอุ่นเหมือนเดิมอยากสิบอกว่าตลาดบิ๊กฟู้ดนี่เป็นตลาดแบบว่าแรกๆเลยเด้ที่เปิดแบบว่าตลาดนั่งชิลนี่แต่ว่าฉันก็บ่เคยได้มาจักเที่ยจังซี่นะพ่อตามาหญิงเอ้ยกลางปีได้สบายกลางปีได้เต็มที่ค่ะขนาดมาที่แรกก็คิดว่าจะเป็นเก่งๆเด้เพราะว่าเจ้าของมาเที่ยแรกเนาะสูแต่ว่าก็นั่งเก่งได้บ่พอสามนาทีดอกค่ะเพราะว่าดนตรีมันพาไปน้ำแอลกอฮอล์มันก็เข้าเส้นเลือดแล้วแหม <laughs> นี่ละบอกแล้วว่าความม่วนความซื่นมันบ่ปรานีไผมันไม่เลือกชนชั้นวรรณะมันไม่เลือกว่าใครเป็นใครแต่ว่าระหว่างเต้นระหว่างดำน้ำเก๊กฮวยเฮาก็ต้องมีกับแกล้มไปเรื่อยๆเด้บ่ซั่นมันนอกเด้ค่ะต้องกินกับแกล้มนำค่ะ <laughs> บอกเลยว่ามาในแรกนี่นี่เลขาผักกาดฉันได้เกิดแท้ๆค่ะจังใดก็ได้เกิดค่ะบ่ได้เกิดจังใดพุ่นน่ะรูปมันขึ้นหน้าจอเรียบร้อยงามบ่บอกเธอว่า <laughs> น้องผักกาดเลขาดุจจ๋าพาแซบส่งเข้าประกวดค่ะอันเฮ็ดจังใดใดก็แนวคนโสดน่ะเนาะเฮ็ดหยังก็บ่น่าเกลียดค่ะตอนนี้นักร้องหมอลำวงที่สองที่บอกว่าเป็น
นะ
เอฟ ซี ของฉันเขาเจ้าก็ได้ขึ้นเรียบร้อยแล้วค่ะขึ้นเวทีแล้วอีเจยก็เลยว่าปะเฮาไปหน้าเวทีปะไปให้กำลังใจน้องๆปะว่าซั่นว่าระว่างไปหน้าเวทีหญิงเอ้ยบ่ได้ไปง่ายดอกค่ะ เอฟ ซี มาขอถ่ายรูปมาจากจากใจหลายคนบอกคักขอบคุณเด้อค่ะขอบคุณที่ให้ความอบอุ่นกับดุจจ๋าพาแซบแต่ละคนนี่เป็นกันเองบอกคักหลายคนก็บอกว่าเห็นอยู่แต่ก็บ่กล้าทักจังซี่นะทักได้เลยได้หญิงห้องใส่ฉันโลดฉันก็แล่นกอดคือกันเอิ้นใส่แล้วก็เลี้ยงน้ำเก๊กฮวยผู้ละแก้วผู้ละแก้วก็ยังดี <laughs> น่ากลัวบักคักฉันเบาเล่นเด้อหลังจากนั้นเวลาประมาณเกือบสามทุ่มสี่ทุ่มนี่ละไอ้ก้อนแก้วก้อนค่ำก็ได้ตามมาแล้วค่ะเพราะว่าไอ้ก้อนแก้วก้อนค่ำนั่งกับไปเตะตะกร้อก้อนนอกก็คือจังหวะนั่นละนักกีฬาตะกร้อทีมชาติพอมาฮอดเพื่อนสาวเพื่อนเจ้ยนั่นนะเพื่อนก็ support พ่อเซียวเพื่อนอย่างดีเด้ไปหาสั่งผัดกะเพรากะเพราค่ะสั่งอาหารตามสั่งมาให้พ่อเซียวเพิ่นนางวางได้หูบ่หนีมึงหนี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 ว่าซั่นว่าบ่ดูแลผัวพะนะว่าเอาจริงๆเด้อหญิงฉันอยากสิบอกว่าอีเจ้ยน่ะมันสิคืออลิแห้งคือกันคือกันคักคือกันแน่เป็นหยังจังว่าคือกันว่าติเวลามาเที่ยวจังสี่แม่นบ่มันสิฮู้จักโต๊ะข้างๆสุดโต๊ะเลยมันไปหาชนแก้วกับคนหลายคนแห้งแล้วก็มันสิเป็นคน support หมู่ในกลุ่มในแก๊งมันสิไปหาซื้อน้ำเก๊กฮอเก๊กฮวยไปหาซื้อนั่นซื้อนี่มา support หมู่ได้ดีบ่คักแล้วก็ดูแลไอ้แม่นได้ดีบ่คักฉันกับไอ้ก้อนแก้วก้อนคำกับน้องเลขาผักกาดกันยังว่าเลยทำไมพี่เจ้ยนี่เหมือนกันเหมือนกันกับพี่อลิจังเลยว่าซั่นว่า <laughs>
พากันมานั่งตั้งแต่เวลาประมาณหกโมงครึ่งตอนนี้ระยะเวลาก็เที่ยงคืนแล้วแต่ละคนง่อมแล้วค่ะนั่นนะอีนางคอหมออยู่นั่นก็ง่อมแล้วคือกัน
ก็เลยสิพากันตาวกันเมื่อกันกลับบ่ได้กลับจักเทียดอกนี่เกี่ยวกันอยู่ลูกควงลงควงอยู่นี่จักเป็นหยังดอก <laughs>
แต่ว่าวันนี้เราก็จะมาส่งน้องเลขาผักกาดที่โรงงานเพราะว่าน้องน่ะจอดรถไว้โรงงานเด้กับฉันมาหับเอานางเนาะแต่ว่าพอตานางขี่รถออกจากโรงงานฉันกับไอ้ก้อนแก้วก้อนค่ำก็สิขี่รถตามก้นตอนแลนตอนแลนนั่นล่ะจนมานั่งฮอดห้อง